โรคใบด่างในมะเขือเปราะก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่มักจะมาช่วงฤดูฝน โดยเฉพาะช่วงที่ฝนตกชุก เป็นโรคที่สร้างความเสียหายได้มากพอสมควร เพราะมันจะทำให้คุณภาพของผลมะเขือเนี่ยลดลง ก็เกิดจากเชื้อไวรัสซึ่งอาจจะมีแมลงหวี่ขาวเป็นพาหะ ต้นที่เป็นแล้วเนี่ยจะรักษาไม่หาย และยังสามารถแพร่กระจายไปยังต้นอื่นได้ ถ้าเจอก็ให้รีบแก้ไขทันที ก็จะเป็นการยับยั้งความเสียหายของการระบาดได้ ถ้าเป็นมากก็คงต้องใช้สารเคมีช่วย แต่ที่ผมปลูกเองเนี่ยมันมีไม่กี่ต้น การระบาดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นพร้อมๆกับพริกขี้หนูสวน ต้นพริกเนี่ยผมปล่อยให้มีการระบาดนานเกินไป แต่มะเขือเนี่ยดูเพิ่งจะเริ่มเป็นไม่นาน เดี๋ยวผมจะลองใช้สูตรเดียวกับมะเขือก็คือการใช้ปูนแดงละลายน้ำแล้วปล่อยทิ้งไว้ให้ใสแล้วค่อยเอาน้ำที่ใสเนี่ย เอาไปผสมน้ำแล้วลองพ่นดู เดี๋ยวผมจะลองพ่นดูสัก 2-3 รอบ สัก 3 วันครั้ง เดี๋ยวค่อยมาดูผลกันนะครับว่าผลของการใช้วิธีนี้เนี่ยมันจะสามารถพอจะหยุดการระบาดได้ไหม ผมได้ทำการพ่นไป 3 รอบครับประมาณสัก 10 วัน ตอนนี้ดูอาการของต้นมะเขือเปราะก็น่าจะดูดีขึ้น ดีกว่าในช่วงแรกๆ ถึงจะไม่หายสนิท แต่ก็จะพอให้ดอกให้ผลเอาไว้กินต่อไปได้ ก็คงปล่อยไว้อีกสักระยะหนึ่ง จะได้มีมะเขือเปราะเอาไว้กินด้วย เอาไว้ให้ต้นมันแก่มากกว่านี้หน่อยแล้วค่อยตัด ถือว่าวิธีนี้ก็พอจะช่วยได้สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เจอปัญหาเรื่องพริกเรื่องมะเขือที่ปลูก แล้วเกิดโรคใบด่างในช่วงฤดูฝน ให้รีบจัดการแก้ไขเลยนะครับ จะลองใช้วิธีนี้หรือวิธีอื่นก็ได้ผมคิดว่าการทำการเกษตร มันคงไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว มันก็คงต้องเรียนรู้และทดลองกันต่อไป ครั้งนี้อาจจะได้ผลครั้งหน้าอาจจะไม่ได้ผลก็ได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ